โอ้ยละนอ ละแสงเอ๋ยละแสงจันท่าใส่ซองแจงแย่งลงโคงทางซองฟัง นี่บ่แม่นแสงหยัง แม่นแสงธรรมสังฆเจ้าผู้เนาสร้าง ศาสนาฟุ้งปวงข้า มาสการบูชาคุณโอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนั่นละนาละนา ละมาบัดนี้ข้าขอประนมไหวชุลีกรเหนือกระหม่อม ผู้ข้าขอนอบน้อมบังคมไหวอยู่บ่เศร้า ข้าขอลำแทนคำเบาเอื้อนอาวลำประวัติขัดกับความเป็นไปโปรดอภัยแน่เด้อทานการสมควรตั้งใจเข้าเอาเสียงลำมานำทรง เล่าประวัติของพระสงฆ์องค์ผู้เดาสืบสร้างทางกรรมศาสนา หลวงปู่ล้วน จันทสโรนีละนาจังเมนเพิ่นมีบุญหลายทั้งยิ่งชายอาวอาได้เข้ามาวันท่านอม จอมพระสังโฆเจ้าเน่าทางใดสิได้เล่าเอามาเว้าสู่เจ้า ชาวพี่น้องคอยจ้องถ้ารับฟัง หลวงปู่ล้วน จันทสโลตั้งแต่ครั้งเกิดตระกูลวงจำปา9 พฤษภาเล่ม6 ค่ำเดือน 6ตกปีมาลงใด พอสอเดอสิบอกให้2471เด้อละทาน เขตตำบลดอนตาลบ้านนาสโนแต่กีเดี๋ยวนี้ขึ้นนาสะเมง นครพนมซาเฟงเฟง เฟงเฟงก่อนขึ้นเป็นมุกดาหารคุณพ่อท่านพ่อจันโงนหมู่คนนิยมเอิน ส่วนมารดาคนเอินแม่ป้องนี่คือเสือ วงจำปานี่คือนามสกุลของท่านได้เสริมไทยแม่นต่อเติม มีเอื้อยอ้ายมาเพิ่มห่วมคันมารดามีชายยิ่งทั้งเบิดมี7 คนรวมองค์ทานเป็นลูกหลานเด้อทานทำอาชีพการงานชาวนาคือบ้านเพิ่น ลูกกำลังใหญ่เจริญพ่อแม่แพงปานหน่วยแก้วพ่อใหญ่แล้วเพิ่นทรงเฮียน ความตั้งใจบ่คาดเคลื่อน18ขวบอายุชน วันที่7มิถุนายนไฟธรรมะบรรพชาเป็นจัวหน่อย พระอาจารย์สอนผู้ค่อยป้ององค์อุปัชฌาย์พระคุณทาน บ้านนาโพเขตดอนตาลปูเฮาบวชอยู่นั้น2 ปีพันก็ล่วงมา พ่อ20เต็มเด้อแม่ป้าอายุครบบวชพอดีพระอริยคุณาท่านหรือเจ้าคุณสิงห์อุปชาในข้าวนั้น วิหารใหญ่อารามกวงวัดสุปาดพระอารามหลวงเมืองอุบลดอกบัวใหญ่ เป็นที่น่าเลื่อมใส น่าศรัทธาคักแท้คนแหนแห่มัสการ การศึกษาท่านบ่คานไฟเฮียนทำสนามหลวงจากทำตีทำโทสอบไล่จบทำเอกใด ทางวินัยบ่น้อยหนาในขอวัดปฏิปทาอาจารย์ท่านเพิ่นสอนสั่งได้นอ ตั้งแต่ก่อนหนหลัง หลวงปู่จันเขมิโยเมืองนครได้บอกสีพระล้วนเจ้าได้จื้อเอา ฮอดวัดป่านาถ้ำพุ่นละเจ้าเข้ากราบทานพระอาจารย์หลวงปู่ลือสุขปุญโญหรือปู่ลือพียาน ท่านพระล้วนบ่ได้คานเล็งเจริญในญาณจิตของท่านบ่น้อยมัว หลวงปู่จามเที่ยวไปอยู่ป่าวิเวกบ่อนนั้น กับปู่ท่านอยู่บ่เศร้า เจ้าคุณผาคือกกเข้าสมพานมองจำพรรษาสีมงคลเหนือคืออารามเจ้าคุณเพิ่นเมตตาไว้ วัดศรีวิชัยไปยามท่านสหธรรมของหลวงปู่ ปู่คำพัน จันทูปโมนี่คือหมู่หู้ใจกันลึกซึ้งเป็นที่พึ่งกันต่อมา ปู่สิ่งท้องประภากะโลนันละนาวัดป่าสุนทรารามเขตทางอำเภอเลิงบอนที่วังเวิงกวง ดวงประทีปที่ส่องจ้าสหักธรรมิกสังฆาปวงสถาได้น้อมใส น้อมลำลึกเขาสวงใน ด้วยอาศัยบุญของท่านให้เมืองบ้านได้หุ่งเย็น หลวงปู่ล้วนบ่ว่างเว้นได้คอยบ่มอบรมจิตสานุศิษย์หลั่งไหลมาเข้ามาวันท่าทาน ทางงานสงฆ์บ่ได้ย่านเป็นตัวแทนได้คอยซอยบ่ว่าใหญ่และน้อยหลวงปู่ส่วนเข้าซอยงาน จนว่าหลวงปู่ท่านรับหน้าที่ปกครองสงฆ์แทนองค์พระอาจารย์ที่ล่วงลาสังขารแล้ว หลวงปู่คือดวงแก้วมณีใสดาราเด่น แม่นผู้ใดได้เห็นเกิดศรัทธาพำพร้อมอยากกราบน้อมนมัสการ ศีลวัตรของท่านงามตางานให้คนเห็น เป็นผู้เอาจริงจังบ่หวนเฮหังหอน มีอาทรเมตตาเกื้อขาดเหลือยังเมตตาแพ้ ศรัทธาเฮาพ่อแม่ น้อมเคารพนบนอบก้มวันท่าไหวอยู่บ่เศร้า3 ตุลาปี 2520นี่เด้อเขาดำลงนั่งเป็นสมภารศรีมงคลเหนือคือวัดบอนสถานอารามกวง จากนั้นส่งทั้งปวงเพิ่นได้ย่อยกท่านขึ้นเป็นเจ้าคณะเขตปกครองอำเภอเมืองธรรมยุทธสร้างผลงานพัฒนาทั้งสงฆ์พร้อม เจ้าแผ่นดินได้ย่อน้อมเป็นพระคู่ที่สูงส่ง ราชทินนามที่ดำรง นามพระครูจันทรวิสูตรผู้ประดุจพระจันทร์แก้วแววกาสง่าสี เพิ่นพำนักอยู่นี่เมตตาแผ่ในคำสอนชาวนิกรประชาชนฝูงหมู่คนได้ย่อยอง แสงธรรมส่องประกายจาข้างแม่ของโฮมศรัทธามาบูชาองค์หลวงปู่เดนอ บารมีดึงบ่อยู่แสงธรรมเจิดขึ้นฟ้า อินทาไทยได้ส่องเห็น9 พฤษภา 2564มือมุ่งเน้นโฮมใจหักสามัคคี นำความดีโฮมศรัทธามาบูชาพระคุณทาน นำโดยเจ้าคุณสุทธิสารโสพล หรือหลวงพ่อสังเวียนเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารพาศรัทธาลูกหลานพร้อมเจ้าอธิการอุทิศผู้อุปถากหลวงปู่ทานได้โฮมตุ่มเข้าซอยกัน วางศิลาเลิกแล้วนั้นวางฐานแท่นศิลาทองเจดีย์จันทรวิสูตรสร้างสลองถวายพระคุณหลวงปู่เฮาข้าวนี้มีทานประชาพมนอเป็นจอมเจ้าประธานใหญ่ ชาวเมืองมุกได้พร้อมใจ โฮมกำลังคือคืนฉลองขึ้นได้ซ้อยกัน ฮอดวันที่16 ธันวาในปีเดียวกันนั้นได้ยกแทนสุวรรณชาติหากแม่นฉัตรทองคำหนักเกือบ2 กิโลใด ให้ขึ้นไปเทิงยอดเจดีย์ที่สง่า มวลลูกหลานศรัทธาได้พากันสร้างไว้ ถวายให้นบใส่คุณ เจดีย์จันทรวิสุทธิ์สร้างเทียมพระธาตุใหญ่พุนองค์ต้นแบบธาตุพนม ขอให้สมอารมณ์นึกดังคะเนอ้อยไม้ไว้ หลวงปู่เคยว่าไว้สิได้มากราบไหว้ฮอดทานพระองค์อินเทวดาสิมานบกราบสการเจดีย์นี้ สร้างเกือบปีใกล้สิแล้วหลวงปู่เฮาพัดมาป่วยเดนอ สังขารทันบ่อำนวยป่วยมานั่นดนแล้วแสงดวงแก้วเริ่มลาลง ลูกหลานกราบอยู่ฟงฟง ฟงฟงเอิ้นเอาทางความดีเอาพระศรีรัตนะกราบขมาซอยปกป้อง ทางญาติพี่น้องอำนวยพรถวายปูนเดโน ให้เศร้าป่วยสะเดอหลวงปู่ ให้เศร้าป่วยสะเดอแต่หลวงปู่เพิ่นคงหู สังขารท่านย่านบ่ทน ใจโตเดียวคือคำตนหลวงปู่สั่งผู้อยู่หลัง ให้ภาวนาพุทโธเอาโตเฮาเข้ามาน้อม ซอยกันซ่อมเสริมสร้างศาสนาให้เฮืองหุ่ง ป้าและลุงพี่น้องให้จำไว้ปู่เพิ่นสอน24 มีนาคม 2565 3 ทุ่ม 29 นาที คือเวลาที่รวบทอนเพิ่นจัดจากโลกสงสารปานบาดาลแผ่นดินเดี่ยงสิมุนเพทลายมาง องค์หลวงปู่ล้วนลาสังขารทิมลางบ่หวังขึ้นสิมาตาวเดนอ ลูกหลานโหห้องหนถึงพองให้เศษน้ำตา ละพระผู้เพิ่นพันฟ้าพองผุดในดวงใจ เพิ่นลาไล่มวลมนุษย์บ่เต่าขึ้นมาแล้ว มวลลูกหลานใจแน่แนวจือเอาในคำสอน มวลนี่ก่อนประชาชนสิวนนำในทางแจ้ง สิเอาแสงพระธรรมเจ้าเป็นหลักใช้ได้เข้าเพิง องค์หลวงปู่เพิ่นเข้าถึงนี้ละพันผ่านแผ่วแนวทางนี้หากแม่นดี ผมละมาจนฮอดนี้ได้เอิ้นอาวลำประวัติขัดบอนใดอภัยผมขอประนมข้ามาไว้ เอาดวงใจเป็นมาลาธูปเทียนขึ้นเอาสองมือประนมใส่เดนอ กราบบูชาหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ล้วน จันทสาโร บ่อนที่เคยพาดพังหลวงปู่ท่านโปรดอภัย แทนธรรมวงสุโข ขอขมาวันท่าไหวองค์หลวงปู่ผู้มีคุณ บุญลูกหลายจังพันพบนบพระสังโฆเจ้า ขออ้างเอา คุณความดีพระไตรแก้วสามประการที่สูงส่ง ฟังลำยาวที่จบลง ให้ทุกท่านสมประสงค์ มีความสุขที่ลื่นโลน ความจนหาย ให้ ห่างนี้เงินคำนี้ ให้อังทงสุคนเดอโอ โอยนอ นั่นละนา นั่นละนาละนา